สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Free Fire นะครับ EP 2เดี๋ยวถ้าผมเข้าเสร็จแล้วทีเดียวผมจะบอกว่า ก็เข้าสู่เกมแล้วนะครับ ตอนนี้ เข้าสู่เกมแล้วนะครับ ใคร ไม่เอาดีกว่า นี่เดี๋ยวผมจะดูนะครับ ที่ฤดูผมจะสอนให้ดูการ re-rank นะครับ วิธีดูการ re-rank ก็คือ ทุกคนเห็นซ้ายบนตรงนี้ไหมครับ ที่มันเขียนว่าฤดูกาล35 แล้วก็เห็นด้านล่างไหมที่มันเขียน19ก็คือวันที่ก็คือเลข1ก็หมายถึงว่าวันที่1เลข9หมายถึงว่าเดือน เลข1หมายถึงว่าวันที่1เลข11หมายถึงว่าเดือนพฤศจิกาหรือเดือนที่11ของปีนะครับ ซึ่ง เขาจะ re-rank ในเดือนพฤศจิกนะครับ แต่ว่าซีซีเขาจะ re-rank เดือนหน้านะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับ เขาจะรีทีละ2เดือนนะครับ ทีละเดือน2เดือนนะครับ กดเลยดีกว่า อุ้ยไอทีหนึ่งเข้าเกมเลย คิดดูโคตรตึง เสียงนี้ก็เดาดูนะครับว่าเสียงอะไร ใช่เลยนะครับคือเสียงป๊อปอิดไฟฟ้า มาเฟียนานนะครับ ขอร้องนะครับโยนมาให้ผมนะครับผมขอร้อง บ้านในแฮมตันก็คือบ้านของวูฟแฮมตันนี่เอง <laughs> เดี๋ยวไปเล่น ว่าแต่นะเพิ่งสังเกตว่าเป็นวงฟ้า จะมีคนไหมเนี่ย เฮ้ย นี่นั่น อยู่ห่างประมาณ นั่น เห็นยัง เฮ้ยเขาอยู่ด้านบนนั้นจริงเหรอ นี่เหรอ ด้านนี้ก็มี สรุปมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนู่นไงปูริเย่ไปแล้วผม เฮ้ยเพื่อนเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายก่อนนะ อย่าเพิ่งปูริเย่ก่อนนะเพื่อน โอเค ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเพื่อน ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ว่าสิอยู่ไหน ขึ้นสวรรค์แล้ว อยู่บนบันไดตรงนั้น <coughs> ผมมีแต่ลูกซองนะครับ เฮ้ยเรียน วงฟ้าของแท้นะครับ ที่จริงของแถวนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่มีทุกระเบิด ของแถวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะมันอยู่แถวแถวท้ายวงตรงนี้ วงฟ้านี่ก็ของเยอะนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะวาร์ปให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนว่าปืนนี้ปืนนี้ เอาปืนนี้ดีกว่า ไม่เสียดายที่อัพนะ เฮ้ย คน ชัดเจน นั่นอ่ะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้วหนึ่ง ตกใจหมดนะว่าคน ไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ จังหวะนี้ ไปชุบเพื่อนก่อนเลย มีเหรียญอยู่1,200นะครับ จำได้ว่าตู้นี่อยู่ด้านบนหรือเปล่า ตรงไหนอะผมจำไม่ได้แล้วตู้ เอาน่าจะเอาปืนนั้นมา เรียน ว่าแต่ตู้อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว <coughs> จะไปซื้อเสื้อในก่อนนะครับ ไปซื้อสไนก่อน <coughs> ไม่ใช่ไปซื้อไปเอา ตรงไหนนี่เมื่อกี้เห็นมันตั้งไว้ เพื่อนเอาไปแล้ว เพื่อนเอาไปแล้วใช่ไหม ไหน ช่างมันเถอะเพื่อนน่าจะเอาไปแล้วเดี๋ยวผมวาร์ปให้ดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมวาร์ปให้ดูนะครับผมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ผมจะพาวาร์ปไปทั่วแผนที่นะครับ ช็อตนี้ต้องเปิดมานิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนตุยเห็นไหมเพื่อนล้มนะครับเพื่อนอยู่ไกลด้วย ผมวาร์ปได้เห็นไหม <coughs> เฮ้ย คนว่า มีคนน่ะ ผมเตรียมตัวบวกครับ เอาสิเพื่อนมาช่วย ล้ม เดี๋ยวผมวาร์ปให้ดูนะครับวาร์ปไปที่ตู้ว่าจะไปที่ตู้แล้วนะครับผมวาร์ปมาตรงนี้ ก่อนนะครับที่จริงอยากจะไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่าผมวาร์ปมาตรงนี้ก่อน เผื่อเพื่อนตายไปเรื่อยๆ ผมวาร์ปมาได้เห็นไหมผมมีพลังวิเศษ ตอนนี้นะครับ ผมจะวาร์ปไปอีกนะครับ โอเค ที่ผมมาทางนี้เพราะผมได้เรียน เรียนอยู่ทางนั้นเหรอ ช่างนะครับช่าง <coughs> เอาสไนไปดีกว่าครับ อุ้ยสไน เนี่ยกระเป๋าสาม เฮ้ยทำไมมันของมันเยอะไวจัง เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปให้ดูนะครับ วาร์ปนะครับ วาร์ปมาได้แล้วนะครับขอชุบเพื่อนก่อน นี่ วาร์ปได้ทุกที่ ผีหลอกวิญญาณร้อนผีหลอกวิญญาณร้อนฉันจะตามแกไปทุกที่ หนีไปไหนไม่ได้หรอก ว่าแต่คนน่าจะยังไม่ตาย ดูไม่ทัน คนอยู่ทางไหนผมไม่รู้เลย แต่ผมเห็นว่ามันขึ้นอะไร มันขึ้นรอยเท้า ได้เวลาฮีโร่ผมดีดไปทางนู้นแต่มันดีดกลับมาทางนี้ อ๋อน่าจะเป็นที่ผมเดินนะเนาะ นี่ คน วับมาแล้ว <coughs> สถานการณ์อันตรายนะครับ สถานการณ์อันตราย <coughs> จะยิงสไนไปตรงนี้ อุ้ย ทนถึกอยู่เหมือนกัน สกิบิดิ เฮ้ย เกิน เกิน ต้องถอยทับ ตุยเรียง โอเค ตุยแล้ว กว่าจะรอด เฮ้ย คนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ทุกคน โอเค ไม่มีปืนอะขอด้วย แต่ต้องใช้วิชาขั้นเทพทุกคน วาร์ป วาร์ปมาตรงนี้ใกล้ออกวงได้แล้ว ขอโทษครับพี่ผมช่วยไม่ได้ เอ้ย ช่วยไม่ได้ วาร์ปไปก็ไร้ประโยชน์นะครับ ไอ้วอไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ โอ้ย <coughs> โอ้ย ต้องวาร์ปอีกแล้ว หยอกผมไม่ได้วาร์ปนะครับ ผมแค่คอแหบคอแห้ง คนเหรอ เฮ้ย คนจริง อุ้ยเหลืออีก3คน 3 ต่อ 3 คิดดู เฮ้ย เดี๋ยวมันบั๊ก ทุกคน บั๊ก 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 ทุกคนมันบั๊ก ช่วยด้วย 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 มันค้าง เฮ้ย ไม่ ไม่ มันค้าง ไม่ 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 ช่วยฉันที มันค้าง <coughs> มันบั๊ก ไม่ เหลืออีก3คน happy happy มันค้าง ไม่